ของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินชิลๆ สบายๆ เพราะการเงินของคุณคล่องตัวมากกว่าเมื่อก่อน เรื่องของการงาน การงานของคุณอาจจะเหนื่อยกายน้อยลง แต่อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจเข้ามาบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายก็ตาม ส่วนคนโสดตอนนี้มีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่ ขอให้คุณใจเย็นๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน หากบริหารจัดการการเงินให้ดีก็จะมีโอกาสมีเงินกว่าคนธรรมดา เรื่องของการงาน การงานเตรียมตัวไว้ได้เลยอีกไม่นาน มีบททดสอบเข้ามาให้คุณทดสอบอย่างแน่นอน แต่ไม่ต้องกังวลเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้เนื้อหอมไม่เบา แต่ก็ยังไม่มีใครคว้าหัวใจของคุณไปครองได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน
สำหรับ
การเงินมองไม่เห็นบิลรายจ่ายมาเพียบเลยทีเดียว แต่ไม่มีปัญหาเพราะเงินทองของคุณยังมีทางเข้าและมีทางออก เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้น งานดีธุรกิจปัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันดีเหมือนวันแรกๆที่คบกัน ส่วนคนโสดหากคิดอยากจะปลูกต้นรักกับใครสักคน ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
สำหรับ
ฐานะการเปลี่ยนแปลงของคุณมีการเงินเข้ามามากมาย เรื่องของการงาน การงานมีเรื่องให้น้ำตาไหลแต่ไม่ต้องตกใจ เพราะน้ำตาที่ได้เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักกำลังจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินเรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณชื่นใจ เงินทองไหลเข้ามาแบบเต็มที่ เรื่องของการงานหมดเรื่องทุกข์หมดเรื่องโศก หมดเรื่องกังวลใจ หลังจากนี้คุณมีแต่ลุยๆและมุ่งทำงานจนประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักกันดี คอยเอาอกเอาใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดตอนนี้ถึงแม้จะโสดแต่หัวใจก็ไม่ว่างสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน แต้มบุญของคุณทำงานแล้ว อยู่ดีๆก็มีโอกาสมีเงินเข้ามาในชีวิตมากมาย เรื่องของการงาน การงานความเพียรพยายามของคุณช่วงนี้ดีมาก ถึงแม้คุณจะเหนื่อย ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ต่อจากนี้หนทางชีวิตของคุณเริ่มมากขึ้น เริ่มดีมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างมีวาสนาดีต่อกันคบกันแบบชีวิตจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคนโสดไม่ต้องหาความรักที่ไหนไกล เพราะความรักดีๆอยู่ใกล้ตัวนี่เองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินความรวยมาเยือนแล้ว ถ้าคุณตั้งใจขยันทำมาหากิน มีโอกาสได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอน เรื่องของการงานความรุ่งเรืองมาเยือนในชีวิตถึงแม้จะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายก็ตาม เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้ไม่มีอะไรที่มาเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณได้ ส่วนคนโสด ความรักของคุณถึงแม้จะไม่เด่น หากเจอคนดีๆ ทุกอย่างก็จะโอเค ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ